เข้าสู่โลกแห่งยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยความหรูหราและนวัตกรรมใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota อย่าง Toyota SUV Mini 2026 ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยานยนต์ทั่วโลก รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียง SUV ขนาดกระทัดรัดธรรมดาแต่ถูกออกแบบมาให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความล้ำสมัย ความสะดวกสบายและสไตล์ที่ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว Toyota ได้พัฒนา SUV Mini รุ่นนี้เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง แต่ก็ยังอยากได้ความแข็งแกร่งและอเนกประสงค์ของรถ SUV ขนาดใหญ่ทำให้ Toyota SUV Mini 2026 ถูกออกแบบมาให้มีความกระทัดรัดแต่ยังคงมีดีไซน์ที่แข็งแรงโดดเด่นและมีความสปอร์ตที่ดึงดูดทุกสายตา รถคันนี้คือคำตอบของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งเทคโนโลยี ความหรูหราและความประหยัด การออกแบบภายนอกของ Toyota SUV Mini 2026 ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้หลายคนต้องหยุดมอง ตัวถังภายนอกมาในโทนสีเทาเมทัลลิกเงางาม ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย กระจังหน้าถูกดีไซน์ให้มีความกว้างพร้อมเส้นสายโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม ขนาบด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางเฉียบให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยส่วนกันชนหน้าได้รับการออกแบบให้สปอร์ตมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในมุมมองด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด ไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงท้ายรถ ทำให้รถดูปราดเปรียวและคล่องตัวในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายสปอร์ตช่วยเสริมบุคลิกให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ทางด้านดีไซน์ภายในห้องโดยสาร Toyota SUV Mini 2026 มอบประสบการณ์ที่เหนือระดับห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้และพลาสติกเกรดพรีเมียม ตัดด้วยเส้นสายโครเมียมและไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้หลายโทนสีเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ทั้งความสบายและรองรับสรีระผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม ด้านหน้ามาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบ Infotainment ที่ทันสมัย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงและปุ่มควบคุมอัจฉริยะบนพวงมาลัย ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota SUV Mini 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกนอกเส้นทาง สมรรถนะการขับขี่ SUV รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในทุกสภาพถนน อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องขับบนเส้นทางที่ท้าทาย ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคง ให้ความรู้สึกที่สมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ต เมื่อพูดถึงราคา Toyota SUV Mini 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ระดับพรีเมียมขนาดกระทัดรัดที่คุ้มค่า ราคาเปิดตัวคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1,300,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน และยังคงความคุ้มค่าด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่จัดเต็ม สรุป Toyota SUV Mini 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ SUV รุ่นเล็กแต่เป็นตัวแทนของความล้ำสมัยที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและความสะดวกสบายในหนึ่งเดียวเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถที่คล่องตัว แต่ก็ยังต้องการภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ รถรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่พรีเมียม หากมองในภาพรวม Toyota SUV Mini 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV รุ่นเล็กที่ถูกสร้างมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในตลาด แต่ยังถูกวางกลยุทธ์ให้เป็นตัวเลือกใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่ขับง่ายแต่ยังคงภาพลักษณ์ที่ดูดี โตโยต้าเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่มองหาความคุ้มค่า พร้อมทั้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น จึงไม่น่าแปลกใจที่ SUV คันนี้จะกลายเป็นกระแสตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดหากเรามองตลาด SUV ขนาดกระทัดรัดในปี 2026 เราจะเห็นว่ามีหลายค่ายที่เข้ามาแข่งขัน เช่น Honda HR-V Mazda CX-3 Nissan Kicks และ Hyundai Creta แต่ Toyota SUV Mini 2026 กลับมีข้อได้เปรียบในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของแบรนด์ Toyota ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและศูนย์บริการที่ครอบคลุมไปทั่วประเทศ รวมถึงดีไซน์ใหม่ที่ทั้งทันสมัยและโดดเด่นไม่แพ้คู่แข่ง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ถือว่าครบถ้วนที่สุดเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเทียบกับ Honda HR-V ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ SUV Mini ของ Toyota มีดีไซน์ที่สปอร์ตมากกว่า ส่วน Mazda CX-3 อาจมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวแต่กลับมีพื้นที่ห้องโดยสารที่น้อยกว่า ทำให้ Toyota SUV Mini 2026 ดูเป็นตัวเลือกที่สมดุลที่สุดระหว่างความสวยงาม สมรรถนะและความกว้างขวาง ด้านสมรรถนะจริงในการใช้งานผู้ที่เคยทดลองขับต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ช่วงล่างของ Toyota SUV Mini 2026 ถูกปรับให้เหมาะกับถนนเมืองไทยมากขึ้น ให้ทั้งความนุ่มนวลในความเร็วต่ำและความมั่นคงเมื่อขับที่ความเร็วสูง เครื่องยนต์เทอร์โบใหม่ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการเร่งแซง และยังคงความประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าพอใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานราบรื่น ช่วยให้ขับขี่ง่ายทั้งในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น และเมื่อต้องเดินทางไกลบนทางด่วน ด้านความสะดวกสบายสิ่งที่น่าประทับใจคือการจัดวางเบาะนั่งและพื้นที่ใช้สอย เบาะหลังสามารถพับได้แบบแยกส่วน เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อต้องการขนของใหญ่ เช่นกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆ พื้นห้องโดยสารถูกออกแบบให้ราบเรียบทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายขึ้นแม้ต้องเดินทางไกล เทรนด์อนาคตและการตอบโจทย์ผู้ใช้ Toyota SUV Mini 2026 ยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของตลาด SUV ในอนาคตซึ่งกำลังมุ่งไปสู่ความยั่งยืนและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นนี้จึงมีข่าวลือว่าทาง Toyota อาจมีเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าเต็มรูปแบบตามมาในอนาคตอันใกล้ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับ SUV Mini รุ่นนี้เพราะจะตอบโจทย์ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและความประหยัด ภาพลักษณ์ที่มอบให้ผู้ครอบครองการขับ Toyota SUV Mini 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการมีรถสำหรับเดินทาง แต่ยังเป็นการสะท้อนตัวตนของผู้ใช้ รถรุ่นนี้มอบความรู้สึกของความเป็นผู้นำเทรนด์ คนที่เลือกใช้คือคนที่ให้ความสำคัญกับสไตล์ ความทันสมัยและเทคโนโลยี แต่ก็ยังคำนึงถึงความคุ้มค่าและการใช้งานจริง ผู้ที่ขับ SUV คันนี้จึงมักถูกมองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ และไม่กลัวที่จะโดดเด่นในทุกเส้นทาง ความคุ้มค่าในแง่ขององค์การเป็นเจ้าของ นอกจากราคาที่เริ่มต้นในระดับที่เข้าถึงได้แล้ว ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาของ Toyota ก็ถือเป็นจุดแข็ง เพราะอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศ และยังมีโปรแกรมการรับประกันที่ครอบคลุม สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าของรถว่าเมื่อซื้อแล้วว่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุงในระยะยาว สุดท้ายแล้ว Toyota SUV Mini 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV รุ่นเล็กที่ออกแบบมาเพื่อตามเทรนด์ แต่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ของรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ทั้งความงามเทคโนโลยีสมรรถนะความปลอดภัยและความคุ้มค่าในระยะยาวสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ครบเครื่องในทุกมิติ SUV คันนี้คือคำตอบที่ยากจะปฏิเสธ